มา สวัสดีครับเพื่อนๆ มานี่ผมจะพามาดูนี่นะ นี่นะครับ นี่เป็นอวนเข็นนะครับอวนเข็นแต่ ไอตัวเนี้ย เรา เป็นใช้เนื้อเบอร์20นะครับ นะ2เซน8 75 ตานะครับลึก75 ตา ก็ ไอ ตัวเนี้ยที่แต่ที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เบอร์25นะครับจะหนาหน่อยแต่ว่าตัวเนี้ยข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของมันคือ เนื้อมันแลบใช่ไหมครับ เนื้อมันนิ่มนะมันจะติดปลาดีติดกุ้งดีกว่านะครับ แล้ว2เซน8เนี่ย เข็นนะครับ รับรองกุ้งติดนี่โอ้โหไอยาสุดยอดนะครับ คือว่า เนื้อมันแลบกว่า นะถ้าอย่างนั้นเนื้อหนานะครับ อย่างนี้นะครับอวนเข็นกุ้งนะครับ นี่ นะ พวกปลาพวกลูกปลานะครับ จะติดดีกว่านะ อย่างเงี้ยไอเนื้อเบอร์20นะครับ ตัวเนี้ยทำอวนลอยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วแต่นี่ลูกค้าสั่งมาผมก็ทำให้ได้นะครับ นี่ให้หมกชัยบัญชาทำให้นะครับ นี่ แล้วของเรานะครับ นี่ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ เห็นไหมระหว่างตะกั่วนี่ตะกั่วลูกที่1นะนี่ตะกั่วลูกที่2นี่แล้วตรงกลางเห็นไหมนี่ตรงกลางนี่ครับ เรามัดตรงกลางให้ด้วยเห็นไหม นี่เวลาดึงออกอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เห็นไหมนี่เวลาเราชักใช่ไหม เวลามันแยกออกอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดออกจากกันนะครับ นี่ปลาทะเลมันฉลาดนะครับ ถ้าเหมือนว่าเป็นรูแค่เนี้ยมันรอดได้นะครับ นี่แต่ของเราไม่มีนะครับ นี่ เรามัดตรงกลางให้ด้วยนะ นี่ทำสวยทุกจุดนะครับ ดูนี่ เห็นไหมเนื้อเบอร์20นะครับ2เซน8อันนี้ อวนลากกุ้งนะครับ เข็นกุ้ง นะ ติดดีครับรับรองหัวนี้ผ่านนะครับ แต่เราต้องระวังหน่อยนะครับ เวลาเข็นเรา ดูไม้ดูอะไรให้ดีนะ ไม้บางที เราต้องดูก่อนนะครับ ว่าบริเวณที่เราเข็นเนี่ยต้องเป็นที่แบบที่เราเข็นประจำนะเรารู้ว่าพื้นที่ตรงนั้น มีไม้มีพวกขยะมีพวกอะไรนะครับ ถ้าไม่นั้นอวนพวกเนี้ยถ้าไปติดไม้นะครับ มันจะขาดนะ ถ้าเราใช้ดีๆนะครับ ระวังหน่อยมันใช้ได้นาน โอเค นี่ครับ นี่ก็จะเสร็จแล้ว ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ